สนับสนุนโดยใหม่ Nivea Extra White บำรุงลึกเนียนใสจากภายใน
ชายสูงวัยที่ผูกคอตายข้างทำเนียบไม่ตายนะคะเดชะบุญมากเลย
ครับ เจ้าหน้าที่ช่วยมาได้ทัน
ช่วยได้ทันเดี๋ยวค่อยมาติดตามรายละเอียดนะคะก็เป็นแผลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับในขณะที่การให้สัมภาษณ์ของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเช้าวันนี้นอกจากจะตอบคำถามกระแสข่าวว่าเดี๋ยวต้องมีการสลับเปลี่ยนตำแหน่งผบ.ตร.หรือไม่ปรากฏว่าข่าวการปรับครม.ออกมาอีกแล้วพุ่งตรงไปที่ตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ เพราะอะไรทราบไหม
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าถ้าสมมติเปลี่ยนตัวผบ.ตร.ก็มีคนถามแล้วจะให้ผบ.ตร.ไปอยู่ที่ไหนอ่ะให้ท่านลงมาเป็นรองผบ.ตร.เหรอไม่จ้ะมีข่าวลือข่าวเล็ดข่าวลอดมาบอกว่าอาจจะให้มานั่งเก้าอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อ๋อ
งั้นก็ต้องย้ายคนอื่นสลับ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 กันไปสิ
มันก็เลยเป็นลูกโซ่ของกระแส่ข่าวแต่ว่าเช้าวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่ายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ใช่ระยะเวลาที่เหมาะสมถ้าหากว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีที่สำคัญในส่วนตัวของท่านท่านบอกว่าถ้าถามผมผมก็ยังอยากนั่งดูกลาโหมต่อด้วย
ใช ถูกต้อง ค่ะ อยู่ต่อเลยได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยแหละฮะก็เป็นกระแสข่าวที่มาที่วันนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอบคำถามของผู้สื่อข่าวเพราะว่ากระแสข่าวที่อย่างที่บอกไปจะมีการปรับเปลี่ยนให้พลเอกประวิตรไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ให้พลเอกอนุพงศ์มาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงผบ.ตร.พลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาให้มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าไม่เห็นรู้เลยเรื่องดังกล่าวแต่ว่าอย่างไรก็ตามการแต่งตั้งโยกย้ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะครับนอกจากนี้พลเอกประวิตรท่านก็บอกว่าส่วนตัวยังอยากทำหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมากกว่าเพราะคุ้นเคยแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีที่สำคัญก็คือระยะเวลาในการปรับครม.ควรจะผ่านพ้นในช่วงพระราชพิธีสำคัญไปก่อนนอกจากนี้ก็ยังพูดถึงการชี้แจงร่างสัญญาประชาคมด้วยนะครับท่านก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็เห็นร่างดังกล่าวแล้วแล้วก็เชื่อว่าถ้าหากประชาชนปฏิบัติตามความปรองดองก็จะเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ
ตามใจผมก็อยากอยู่กลาโหมผมเพราะผมก็ทำงานกับ กลาโหมเขารัฐมนตรีกลาโหม ของอาเซียนเขาทั้ง10ประเทศก็รู้จักกันอย่างดีแล้ว ทำงานด้วยกันมาโดยตลอด
ก็อยากที่จะทำงานด้านกลาโหมอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ไปสัมภาษณ์ประเด็นหลักๆที่ต้องการจะให้สัมภาษณ์ก็คือเรื่องของสัญญาประชาคมที่เดี๋ยวจะต้องมีเวที4ภาคในการชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนนั่นเอง
ค่ะ เรื่องนี้จตุพรพรหมพันธ์ค่ะบอกเลยว่าหวังว่าร่างสัญญาประชาคมนั้นจะเป็นตัวแก้ปัญหาวิกฤตให้ประเทศเนี่ยหาทางออกได้ไม่ใช่เพิ่มวิกฤตให้ประเทศนะคะที่เห็นแบบนี้คือ Facebook Live นะคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชเนี่ยพูดถึงเรื่องของร่างสัญญาประชาคมนะคะหลังจากวันนี้แม่ทัพภาคที่1เชิญชวนให้เข้าร่วมรับฟังการชี้แจงร่างสัญญาประชาคมจากคณะอนุกรรมการจัดทำข้อเสนอเพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองยืนยันว่าจะไปเข้าร่วมนะแล้วก็ระบุด้วยว่าร่างสัญญาประชาคมจะเป็นทางออกของประเทศค่ะ
ผมเองก็ย้ำว่าอยากเห็นสัญญาประชาคมออกจากความกล้า แล้วนี่ก็จะพาให้ สังคมไทยประเทศไทย พ้นจากวิกฤตที่ผ่านมาการปรองดองเกิดความล้มเหลว เพราะไม่มีใครเชื่อใครกัน วันนี้ก็คงจะเห็นกันและผมก็วาดหวังว่านี่จะเป็นทางออกของประเทศไทย มันจะไม่ใช่ วิกฤตของประเทศ
อีกคนหนึ่งค่ะอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรักษาการรองโฆษกพรรคเพื่อไทยพูดถึงกรณีที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเคลื่อนไหวตามแนวทาง4ข้อเพื่อช่วยเหลือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีรับจำนำข้าวเดี๋ยว 21 กรกฎาคมนี้จะเป็นวันที่ศาลนัดไปสืบพยานฝ่ายจำเลยเป็นปากสุดท้ายแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องไปฟังด้วยว่าศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะส่งเรื่องที่ทางฝ่ายคุณยิ่งลักษณ์ร้องเนี่ยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความหรือไม่
จะรับ ถูกต้องค่ะถ้าวินิจฉัยตีความก็พูดกันง่ายๆก็ได้หายใจอีกเฮือกหนึ่งคุณณัฐวุฒิแล้วก็คุณหมอวรงค์เองเนี่ยออกมาบอกว่านี่ไงพรรคเพื่อไทยกำลังมีแนวทาง4ข้อในการช่วยเหลือคุณยิ่งลักษณ์เคลื่อนไหวเรื่องคดีดังกล่าวคุณอนุสรณ์บอกว่านายแพทย์วรงค์มองโลกในแง่ร้ายเกินไปคุณยิ่งลักษณ์ไปเดินทางไปทำบุญเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติไม่จัดทำไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นเลยยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้มีแผนในการดำเนินการเคลื่อนไหวตามแนวทางที่หมอวรงค์กล่าวอ้างแต่อย่างใดนะคะ
ครับ ครับ ไปดูการทำงานของสปท.กันบ้างเนี่ยนะครับก่อนที่จะ หมดอายุตามเงื่อนไขรัฐธรรมนูญที่กำหนดเอาไว้สิ้นเดือนนี้วันนี้ยังเดินหน้า ทำงานกันอย่างต่อเนื่องที่สำคัญก็คือมีวาระการรับทราบพิจารณารายงานเรื่องการปฏิรูป3เรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานการปฏิรูปของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา เรื่องการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปสู่ประเทศไทยที่ยั่งยืนรายงานเรื่องการปฏิรูปการเรียนรู้การวิจัยพัฒนาการใช้ประโยชน์จากวิทยาการอนุภาคในรูปแบบต่างๆและรายงานการปฏิรูปของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการสื่อสารมวลชนในหัวข้อเรื่องการปฏิรูปสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่าสทท.เพื่อที่จะยกระดับการสื่อสารของรัฐประชาชนและสาธารณประโยชน์โดยเสนอให้รัฐบาลกำหนดเป้าหมายและนโยบายการทำงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางของข่าวสารภาครัฐภาคประชาชนเป็นที่น่าเชื่อถือและเป็นสื่อของรัฐที่มีความถูกต้องรวดเร็วครับ
ส่วนหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขนะคะแจ้งผู้อำนวยการขออภัยค่ะแจ้งผู้อำนวยความสะดวกมาเลเซียว่าให้ช่วยประสานติดต่อแกนนำ BRN ให้เข้ามาพูดคุยสันติสุขในการพูดคุยครั้งใหม่คาดว่าจะมีส่วนสำคัญในการเดินหน้าสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ค่ะ พลเอกอักษราเกิดผลหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขเปิดเผยกับนิว18นะคะว่าได้แจ้งให้ดาโตะซัมซามินผู้อำนวยความสะดวกมาเลเซียนั้นช่วยประสานกับนายอับดุลเลาะแวมานอผู้นำ BRN แล้วก็นายเดงอแวจิผู้นำด้านการทหารจะได้เชิญเข้ามาพูดคุยในคณะพูดคุยของกลุ่มมาราปัตตานีกับคณะพูดคุยสันติสุขของรัฐบาลในการพูดคุยครั้งหน้านะคะโดยพลเอกอักษราย้ำว่ารัฐบาลใช้แนวทางสันติวิธีพูดคุยแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้กับกลุ่มที่เห็นต่างแล้วก็ชี้แจงด้วยว่าอยู่ระหว่างการร่วมมือกับมาราปัตตานีพิจารณาเลือกเขตอำเภอปลอดภัย1อำเภอจากทั้งหมด5อำเภอยังไม่ได้เลือกนะคะ
ครับ
ว่ามีการคัดมาแล้ว5อำเภอจะเลือกจาก1ใน5นี้มีที่ไหนบ้างมีที่ศรีสาครและเจาะไอร้องของจังหวัดนราธิวาสสายบุรีของปัตตานีอำเภอกรงปีนังและอำเภอรามันของจังหวัดยะลาค่ะเพื่อช่วยกันดูแลไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นมาในพื้นที่ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการพูดคุยสันติสุข ระยะแรกคาดถ้าไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นก็จะเริ่มพูดคุยระยะที่2ช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ครับแล้วครับไปดูความคืบหน้าเนี่ยนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวอดีตทนายพิสิทธิ์เนี่ยนะครับที่ไปโกงเงินน้องบีมกับคุณแม่มาได้เกือบ5ล้านบาทล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับเราจะไปติดตามการแถลงข่าวกับคุณเบญจลักษณ์เจริญ
ค่ะใช่ใช่
คุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ครับ
เจริญศักดิ์ ค่ะ
ค่ะคุณรัฐวุฒิคุณกิติมาคะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวนายพิสิทธิ์และพวกค่ะผู้ต้องหาที่ฉ้อโกงเงินน้องบีมและแม่นะคะมาไว้ขณะนี้ค่ะได้ควบคุมตัวมาไว้ที่สน.บางยี่ขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งในเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเชิญตัวน้องบีมและแม่มาที่สน.นะคะเพื่อทำการชี้ตัวผู้ต้องหาก่อนที่จะนำตัวไปดำเนินคดีค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 7ได้มีการควบคุมตัวนายพิสิทธิ์สัมมาเลิศและนางสาวธิตาภาหรือภัทรวดีสวัสดีนะคะผู้ต้องหาร่วมกันปลอมแปลงเอกสารร่วมกันยักยอกฉ้อโกงนางสาวพรทิพย์จันทรัตน์แม่ของเด็กหญิงภัทรดาแก้วผ่องนะคะหรือน้องบีมเด็กหญิงพิการจำนวน4ล้านบาท โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการควบคุมตัวได้ที่บริเวณลานจอดรถค่ะภายในคอนโดแห่งหนึ่งในซอยรามอินทรา 125 เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะโดยในวันนี้ค่ะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะก็ได้มีการเดินทางมาสอบปากคำนายพิสิทธิ์กับนางสาวธีตาภาด้วยตนเองนะคะแล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมกับแม่ของน้องบีมแล้วก็น้องบีมค่ะโดยไม่มีตัวผู้ต้องหาร่วมด้วยเนื่องจากเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาค่ะที่หากไม่เต็มใจในการให้สัมภาษณ์ก็สามารถทำได้นะคะโดยพลตำรวจโทสานิตค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาสารภาพว่าได้รับเงินค่าสินไหมจากบริษัทที่เป็นคู่กรณีของน้องบีมจริงโดยได้รับเงินมาในวงเงิน4ล้านบาทค่ะหักค่าทนายไป 500,000 ส่วนเงินอีก3,500,000 บาทนั้น ทนายพิสิทธิ์บอกว่าอยู่ที่นางพรประวีชูแก้วภรรยาของนายพิสิทธิ์ค่ะ สำหรับนางโดยบอกนะคะว่านางพรประวีมีปัญหาด้านการเงินนอกจากนี้ค่ะทางพลตำรวจโทสานิตค่ะก็บอกว่าจะประสานงานกับปปงนะคะเรื่องการสืบหาทรัพย์สินของผู้ต้องหาเพื่อเป็นการช่วยเหลือการติดตามคืนทรัพย์สินให้ด้วยค่ะ สำหรับนางพรประวีนะคะ
ที่ให้พักพิงนะ189 2 ปี 4,000 ให้ที่พักพิงเพราะว่าเราก็ให้สื่อช่วยส่งสัญญาณแล้วว่า ใครที่ให้ที่พักพิงให้ที่ซ่อนเร้นให้ที่พำนัก กับผู้กระทำความผิดเนี่ย จะต้องเป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่ง ก็ดีใจผมเนี่ยได้ทราบข่าวผมดีใจมากเลยนะเพราะว่า ทุกวันเวลาเนี่ยทุกลมหายใจก็ว่าได้เนี่ย บอกต้องจับให้ได้ นะฮะ และสิ่งสำคัญที่สุด ต้องเยียวยาน้องด้วยในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ให้ ทีมงาน ไปสำรวจตรวจสอบว่าเขามีทรัพย์สินอะไรอยู่ แค่ไหนอย่างไรจะอายัดได้หรือไม่ประสาน ทางปปง.ด้วย
สำหรับนางสาวพรประวีนะคะที่ถูกออกหมายจับในหมายจับเดียวกันกับทนายพิสิทธิ์นั้นตำรวจได้มีการอายัดตัวที่เรือนจำจังหวัดชุมพรค่ะเนื่องจากนางสาวพรประวีถูกจับกุมในข้อหายาเสพติดเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะด้านนางสาวพรทิพย์ค่ะแม่ของน้องบีมก็ยอมรับว่าดีใจที่ตำรวจสามารถจับกุมทนายพิสิทธิ์ได้แต่ยังกังวลค่ะว่าจะได้เงินคืนหรือไม่จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาโดนหลอกจนกลัวแล้วโดยคำถามแรกที่อยากจะถามหากได้มีโอกาสพูดคุยกับทนายพิสิทธิ์นะคะนั่นก็คือนี่หรือที่บอกว่าสงสารที่บอกว่าช่วยเหลือเต็มที่แล้ว ขณะที่เบื้องต้นค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็ได้มีการมอบเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เรื่องจับได้คุณแม่ก็ดีใจนะคะว่าทางตำรวจหลายๆหน่วยคือเขา ลึกๆเขาคงช่วยเราเต็มที่จริงๆถึงได้จับได้ขนาดนี้ค่ะ แต่กังวลเรื่องเงินนะคะว่าทนายพิสิทธิ์จะมีคืนแม่ไหม เนี่ยค่ะที่แม่กังวลเรื่องนี้
ได้พบเจอหน้ากับทนายพิสิทธิ์หรือยังครับ
ค่ะ ยังไม่ได้เจอค่ะ
ถ้าคุณแม่เจอกับทนายสิ่งแรกที่คุณแม่อยากจะพูดหรืออยากจะบอกกับทนายคืออะไรครับ
ที่พี่ต้อมเคยพูดว่า พี่จะช่วยเต็มที่ เพราะว่าพี่สงสารที่น้องนั่งรถเข็นน้องพิการ แล้วจะถามพี่ก็สักคำนะคะว่านี่เหรอคะ ที่พี่ช่วยเต็มที่ผลมันคืออย่างนี้นี่เอง ที่ทำให้เนี่ยค่ะ สองแม่ลูกคือต้องเหนื่อยต้องอยู่กันแบบที่ว่า เราไม่รู้จะอธิบายยังไงอะค่ะ
ส่วนความคืบหน้าคดีแพ่งนะคะครอบครัวน้องบีมได้มีการเรียกร้องเงินจากนายพิสิทธิ์และนางสาวพรประวีนะคะโดยจะมีการไต่สวนนัดแรกในวันที่ 28 สิงหาคมค่ะโดยจากการตรวจสอบทรัพย์สินของนายพิสิทธิ์และนางสาวพรประวีนะคะของสภาทนายความเบื้องต้นพบว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยค่ะและเมื่อมีคำสั่งศาลนะคะไม่สามารถยึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดมาชดใช้ให้ครอบครัวน้องบีมได้ก็อาจทำให้ครอบครัวน้องบีมนะคะไม่ได้รับเงินค่ะ ค่ะคุณรัฐวุฒิคุณกิติมาคะณขณะนี้นะคะการชี้ตัวผู้ต้องหาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็ได้ทำการสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่ขณะเดียวกันเองค่ะทางเจ้าหน้าที่มีความระมัดระวังพอสมควรนะคะในการสื่อมวลชนไม่ให้มีการถ่ายภาพผู้ต้องหาหากผู้ต้องหาไม่ยินยอมค่ะ
เบญจลักษณ์นะคะ เดี๋ยวจะได้ติดตามความคืบหน้ากันนะคะ ว่าเจ้าตัวนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาอะไรอย่างไรบ้างนะคะ อีกคดีหนึ่งค่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดากุรัฐวุฒิกรณีนี้เนี่ย
ครับ
DSI เตรียมออกหมายเรียกพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์จำได้ไหม
เสียอ้าย
เสอ้าย
ออกหมายเรียกไปแล้ว
ใช่ค่ะเพื่อที่จะมาสอบสวนในคดีความมั่นคงข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะ
ครับ ค่ะ
คดีนี้เนี่ยคนที่มาร้อง ก็คือนายสิงห์ทองบัวชุมเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะ กล่าวหาเสอ้ายไม่ใช่เสอ้ายคนเดียวนะยังมีพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขแล้วก็นายไทยกรพลสุวรรณนะคะโดยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยขึ้นเวทีคุณรัฐวุฒิตอนนั้นจะมีเวทีใช่ไหมคะของเสอ้าย
ครับ
เสื้อหลากสีแล้วก็มีการนำถ้อยคำที่เข้าข่ายหมิ่นสถาบันโดยยกเอาคำพูดของนายทักษิณเนี่ยมากล่าวบนเวทีระหว่างการปราศัยทางการเมืองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกของพรรคเพื่อไทยอย่างนายสิงห์ทองก็เลยไปแจ้งข้อหาก็คือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ
112 นะคะโดยทางด้านของ DSI เนี่ยได้เรียกตัวเสอ้ายเป็นอดีตประธานที่ปรึกษากองทัพบกนะคะเพื่อมาสอบสวน 24 กรกฎาคมนี้ค่ะ
กลับไปพักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าติดตามความคืบหน้ากรณีของชายวัย 70 ปีที่เครียดจากเรื่องปัญหาที่ดินพยายามที่จะผูกคอตายที่ข้างทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าเคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันครับ
ค่ะ